สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์พอดแคสต์ที่จะหยิบเอาเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลาย มาให้กับคุณ EP นี้นะครับผมเลือกเอาหนังสือที่ชื่อว่า เหตุผลของธรรมชาติ เล่มนี้ครับก็นับได้ว่าเป็นภาคต่อของหนังสือที่ชื่อว่าเรื่องเล่าของร่างกายนะครับ เล่มนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวกลไกของร่างกายครับการวิวัฒนาการก็ แน่นอนครับเขียนโดยคุณหมอเอลนะครับนายแพทย์ชัชพลเกียรติขจรธาดาครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเป็น FC คุณหมอเอลเลยนะครับชอบหนังสือมากจะออกแนว ต้องบอกว่ายังไงดีคือจริงๆเป็น pop sci นะครับแต่ว่าก็จะเนื้อหาก็จะค่อนข้างเนิร์ดหน่อยนะครับแต่ว่า เขียนสนุกมากนะครับเรื่องเนี่ย เนื้อหาจริงๆมันโอ้โหยากมากๆเลยครับเหมือนเรียนชีววิทยาเลยนะครับแต่ว่าหมอเอลเนี่ยเอามาสรุปแล้วก็มาเล่าได้อย่างแบบ น่าติดตามเลยนะครับ เล่มนี้ครับต้องบอกว่าในบรรดาทุกๆเล่มที่เคยอ่านมาเล่มนี้น่าจะถือว่า เนื้อหาค่อนข้างยากที่สุดแล้วนะครับ เรื่องแรกที่ผมยกมานะครับก็คือเรื่องพื้นๆเลยครับว่า ทำไมเวลาป่วยเนี่ย เราถึงมีไข้นะครับ ก็ต้องเล่าย้อนกลับไปในปีค.ศ. 1970 ครับ มีนักวิทยาศาสตร์ครับที่ชื่อว่าคุณแมท คูเกลนะครับเขาเนี่ย ทำการทดลองกับตัวอีกัวน่าครับ อีกัวน่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับ มันเนี่ยครับ สัตว์เลือดเย็นอธิบายก็คือมันไม่เหมือนเรานะครับมันจะปรับอุณหภูมิเองไม่ได้นะครับ เวลาที่ อย่างที่เขาทำการทดลองเนี่ยครับเขาทำให้มันมีไข้ครับให้มันป่วยนะครับ ทีนี้มันเนี่ยครับ ใช้วิธีการเพิ่มอุณหภูมิตัวเองโดยการที่ ไปนอนตากแดดครับ นะครับคุณคูเกอร์เนี่ยครับ เขาเอาเชื้อแบคทีเรียเนี่ยฉีดเข้าเป็นตัวอีกัวน่านะครับ กลุ่มแรกนะครับคือเขาแบ่งการทดลองเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกเนี่ยครับเขาเอาไปไว้ในที่ที่มีอุณหภูมิ 42 องศานะครับก็คือเหมือนกับว่า มันเนี่ยมีไข้นะครับทำให้อุณหภูมิของร่างกายมันเนี่ยร้อนขึ้นประมาณ 42 องศานะครับ ส่วนกลุ่มอื่นๆเนี่ยเขาก็เอาไปไว้ในที่ที่ลำดับไล่อุณหภูมิไปเลยครับตั้งแต่34 องศา 35 36 37 38 39 จนถึง 40 องศานะครับ 3 วันผ่านไปครับ เจ้าอีกัวน่ากลุ่มที่อยู่ในอุณหภูมิ 42 องศาครับกลุ่มแรกเนี่ย รอดตายเกือบทั้งหมดนะครับก็คืออีกัวน่าทุกตัวเนี่ยโดน ฉีดเชื้อแบคทีเรียเข้าไปฉีดเชื้อโรคเข้าไปนะครับส่วนกลุ่มอื่นๆเนี่ยก็รอด บ้างนะครับไล่เรียงตามอุณหภูมิ ที่ไปอยู่นะครับ อุณหภูมิเย็นสุดตายมากที่สุดนะครับ การทดลองเนี่ยครับก็เลยพิสูจน์ได้ว่า ไอ้เจ้าสภาวะร่างกายของสัตว์รวมไปถึงคนเนี่ย ที่มันร้อนขึ้นกว่าอุณหภูมิปกติเนี่ยครับ มันช่วยลดความรุนแรงของการติดเชื้อแบคทีเรียได้นะครับก็คือพอตัวร้อนปุ๊บเนี่ย เราก็จะ เหมือนอุณหภูมิร่างกายร้อนขึ้นนะครับอาจจะไม่รู้ว่าเชื้อโรคมันอ่อนแอลงหรือว่าเราต่อสู้ได้ดีขึ้นอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ ทีนี้ครับเขาก็เลยมีการย้ายมาทดลองในกระต่ายครับ กับแพะนะครับ ทำให้มันป่วยนะครับแล้วก็กินยาลดไข้นะครับทีนี้พอตัวไหนที่ป่วยแล้วกินยาลดไข้เนี่ยก็พบว่า ตัวที่ได้ยาลดไข้เนี่ยอัตราการตายมันสูงกว่าตัวที่ปล่อยให้มีไข้นะครับน่าแปลกไหมครับ สรุปการทดลองอันนี้ครับก็คือไข้เนี่ยครับหรืออุณหภูมิที่สูงขึ้นของร่างกายเนี่ย มันเป็นนกลไกทางธรรมชาติครับเพื่อที่จะต่อสู้กับภาวะติดเชื้อนะครับ แต่มันก็มีข้อเสียครับก็คือ การที่จะทำให้อุณหภูมิของร่างกายสูงขึ้น1องศาเนี่ยต้อง ใช้พลังงานเพิ่มขึ้นพอใช้พลังงานเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ต้องได้รับอาหารเพิ่มขึ้นมากนะครับอันนี้ก็คือเป็น เหตุผลนะครับว่าทำไม คนเราถึงมีไข้นะครับ ทีนี้เรื่องถัดมาครับ เป็นเรื่องของว่าทำไม เราเนี่ยถึงเบื่ออาหารครับเวลาที่เราเป็นหวัดนะครับหรือเวลาที่เราไม่สบายอะไรแบบนี้นะครับเขาบอกว่า เวลาที่เราไม่สบายเนี่ยครับโดยเฉพาะมันเป็นโรคจากการติดเชื้อนะครับยกตัวอย่างโรคหวัดเนี่ยครับ เราเนี่ยจะเบื่ออาหาร ถึงขนาดอาหารที่เราเคยชอบเนี่ยเราก็กลับเหม็นมันนะครับ กินอะไรก็ไม่อร่อยเลยทั้งที่เราเนี่ยหิวนะฮะ อันนี้จะว่าไปมันก็น่าแปลกนะครับเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ย มันก็น่าจะอยากได้พลังงานเพิ่มนะครับเพื่อที่จะเอาไปสร้างภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็สู้กับเชื้อโรคใช่ไหมครับ แต่ทำไมครับการ ไม่อยากอาหารเนี่ยมันถึงได้ถูกเลือกมาทางด้วยกฎของธรรมชาตินะครับ ทีนี้ถ้าลองสังเกตดีๆครับ เราเนี่ยเวลาที่เราเบื่ออาหารเนี่ย เราไม่ได้เบื่ออาหารทุกประเภทนะครับ อาหารเบาๆนะครับอย่างเช่นขนมปังนะครับผลไม้ข้าวต้มเนี่ย เรากลับกินได้ครับแต่ว่าอาหารหนักๆอย่างเช่นพวกสเต็กนะครับหรือว่าหมูสเต๊ะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกพวกนี้ มันกลับทำให้เราคลื่นไส้แล้วก็เหม็นทั้งที่ปกติเนี่ยเราอาจจะชอบกินนะครับ ทำไมครับร่างกายเราเนี่ยถึงมีการเลือกที่จะเบื่ออาหารจำพวกนี้ครับ คำตอบครับก็คือ ธาตุเหล็กครับ สิ่งมีชีวิตแทบทุกชนิดเลยเนี่ย ต้องใช้ธาตุเหล็กในการเจริญเติบโตนะครับคนเราเนี่ยส่วนมากก็จะได้ธาตุเหล็กมาจากการกินสัตว์อื่นครับเป็นหลักนะครับ แบคทีเรียก็เช่นกันครับแบคทีเรียเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมครับมันก็ต้องการธาตุเหล็กเหมือนกันนะครับในการที่จะไป เพิ่มจำนวนของเผ่าพันธุ์ของตัวเอง ดังนั้นครับ เหตุผลก็คือ ที่เราเหม็นอาหารในกลุ่มที่มีธาตุเหล็กมากเนี่ยครับก็คือพวกเนื้อสัตว์อะไรพวกนี้ครับ มันเป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งของร่างกายของเราเองครับที่ใช้ในการต่อสู้กับเชื้อโรคที่ลุกลามเข้ามานะครับก็คือเป็นการ พูดง่ายๆคือเป็นการป้องกันนั่นเองนะครับเพื่อที่จะ ไม่รับธาตุเหล็กเข้ามาในช่วงที่ป่วยนะครับเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยก็ยอมสูญเสียการเติบโตไปช่วงหนึ่งเพื่อที่จะลด การเจริญเติบโตของเชื้อโรคครับมันเป็น กระบวนการในการป้องกันตัวของร่างกายของเรานะครับ เรื่องถัดมาครับทีนี้เป็นเรื่องของปรสิตบ้างนะครับ ปรสิตที่ควบคุมเจ้าบ้านนะครับอันนี้เขาเล่าถึงหนอนพยาธิครับที่มันอาศัยอยู่ในวัวนะครับในแกะ แล้วก็ในกวางนะครับก็คือในสัตว์ที่แบบเป็นสัตว์กินหญ้านะครับ วงจรของมันเนี่ยก็คือมันจะวางไข่ไว้ ในลำไส้ของเจ้าบ้านนะครับ ทีนี้เมื่อเจ้าบ้านถ่ายออกมาเนี่ยไข่มันก็จะไป กระจายลงไปทั่วเลยนะครับ ทีนี้มันก็จะมีสัตว์ที่ชอบกินมูลสัตว์นะครับอย่างเช่นหอยทากนะครับก็จะมากินมูล พวกนี้เข้าไปที่มันมีพยาธิที่มันมีหนอนพยาธิอยู่ด้วยนะครับกินไข่พยาธิเข้าไปนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย ไข่ก็จะฟักเป็นตัวอ่อนอยู่ในหอยทากนะครับ แต่ว่าหอยทากเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเจ้าพยาธิพวกนี้ใช่ไหมครับมันก็จึงวิวัฒนาการมาครับเพื่อที่จะขับหอยทากพวกนี้ออกมาจากร่างกายของมันโดยการที่ มันบ้วนเมือกที่หุ้มหอยทากเนี่ยออกมาจากร่างกายนะครับ เมือกที่มีหอยทากที่มีพยาธิตัวอ่อนอยู่เนี่ย มันก็จะไปติดอยู่ตามต้นหญ้านะครับ ทีนี้ไอ้เจ้าตัวอ่อนพยาธิเนี่ยครับ มันก็จะต้องหาทางที่จะ ย้อนกลับเข้าไปในลำไส้ของพวกสัตว์เล็มหญ้าพวกนี้เพื่อที่จะไป เจริญเติบโตนะครับให้วงครบวงจรชีวิตของมัน ก็ ยังโชคดีของมันครับที่ไอ้เมือกของหอยทากเนี่ยครับมันเป็นอาหารของมดนะครับ มดเนี่ย มันจึงกินเมือกหอยทากเข้าไปแล้วมันก็กินตัวอ่อนของพยาธิเข้าไปด้วยครับ ทีนี้พยาธิมันก็เข้าไปในลำไส้ของมดครับ พอมันเข้าไปในตัวมดได้เนี่ยมันก็แบ่งตัวออกเป็น2กลุ่มครับกลุ่มแรกไปที่สมองอีกกลุ่มหนึ่งไปที่ลำไส้นะครับ มดที่โดนพยาธิเนี่ยยึดสมองเอาไว้เนี่ยก็จะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปครับ มันจะมดตัวนั้นมันจะแยกตัวออกจากกลุ่มครับแล้วก็ไปที่ต้นหญ้านะครับ แล้วก็ไปกัดต้นหญ้าเอาไว้นะครับห้อยต่องแต่งอยู่เนี่ยเพื่อให้สัตว์เล็มหญ้าเนี่ยมากินมันนะครับเพื่อที่จะให้วงจรของพยาธิเนี่ยสมบูรณ์นะครับ มันจะทำอย่างนี้ครับทุกวันเลยนะครับน่ากลัวไหมครับ เหมือนในนิยายวิทยาศาสตร์เลยนะครับไม่น่าเชื่อเลยว่าไอ้เจ้าพวกปรสิตเนี่ยพอมันเข้าไปในตัวของสัตว์อื่นแล้วเนี่ย มันจะสามารถทำอะไรได้มากมายขนาดนี้นะครับ เรื่องถัดมาครับอันนี้เป็น ปรสิตที่ควบคุมคนนะครับ คุณผู้ฟังเคย ดูหนังผีดิบหรือว่าพวกซอมบี้หรือว่าพวกมนุษย์หมาป่าไหมครับที่โดนกัดแล้วติดเชื้อนะครับ เชื่อไหมครับว่ามันมีไวรัสที่คล้ายๆกันเหมือนกันนะครับเจ้าไวรัสเนี่ยชื่อว่าเรบีนะครับหรือว่าเรียกง่ายๆว่าเป็นไวรัสพิษสุนัขบ้านะครับ ไวรัสเนี้ยพอมันเข้าสู่ร่างกายของเรานะครับซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าโดน หมาบ้ากัดมานะครับพอมันเข้าสู่ร่างกายคนแล้วเนี่ย มันจะไปทำการกระตุ้นต่อมน้ำลายของเราครับให้เราเนี่ย สร้างน้ำลายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วไวรัสอีกส่วนหนึ่งเนี่ย มันก็จะไปทำให้เราเนี่ยกลืนน้ำลายไม่ค่อยได้ครับ ผลที่ได้เนี่ยครับมันก็จะทำให้ น้ำลายเราอ่ะมันอยู่เต็มปากเลยใช่ไหมครับนอกจากนั้นครับไวรัสอีกส่วนหนึ่งเนี่ยครับ มันก็ยังไปที่สมองของเราครับไปกระตุ้นให้เราเนี่ย ตื่นเต้นง่ายครับแล้วก็ดุร้ายนะครับแล้วก็ขาดสติ สุดท้ายเนี่ยมนุษย์คนนั้นก็เลยอาละวาดครับ แล้วก็ไปกัดคนอื่นนะครับเพื่อที่จะแพร่เชื้อเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือเป็น ไวรัสที่เรียกว่าพิษสุนัขบ้านะครับ อีกตัวหนึ่งครับเป็นพยาธิครับที่ชื่อว่าพยาธิเส้นด้ายนะครับ เมื่อพยาธิเส้นด้ายมันเข้าสู่ร่างกายคนได้เนี่ยครับมันจะ เข้าไปอาศัยอยู่ใน ลำไส้ใหญ่ของคนนะครับ โดยที่ มันชอบไปวางไข่เอาไว้ครับที่รูก้นของเด็กนะครับแล้วก็จะ หลั่งสารเคมีออกมานะครับที่ทำให้คันนะครับ พอคันใช่ไหมครับ เด็กเนี่ยพอคันแล้วยิ่งคันตอนหลับเนี่ยเด็กก็จะไปเกาครับไปเผลอเกาโดยไม่รู้ตัว เจ้าไข่ของพยาธิเนี่ยก็จะเข้าไปติดในเล็บนะครับ แล้วก็จะกระจายไปทั่วเลยครับเมื่ออาจจะไปหยิบของเข้าปากนะครับหรือว่าไปจับของเล่นนะครับก็จะไปติดเพื่อนนะครับอันนี้ เป็นวิธีการที่แบบ มันแพร่กระจายนะครับ แล้วก็เวลาที่เราเป็นหวัดนะครับ ลองนึกดูครับว่าเอ๊ะเวลาเราเป็นหวัดแล้วเนี่ยทำไมเราถึงไอแล้วก็จามนะครับ เมื่อมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในร่างกายของเราอะครับก็คือพวกเชื้อโรคพวกนี้ ร่างกายนะครับก็จะพยายามขับออกตามธรรมชาติครับอย่างเช่นการ สั่งน้ำมูกนะครับเพื่อที่จะ จัดการกับเจ้าสิ่งพวกนี้ครับ น้ำมูกกับการจามเนี่ย จึงเป็นนกลไกในการขับสิ่งแปลกปลอมของร่างกายนะครับ ทีนี้คนที่สูบบุหรี่นะครับจึงมีเสมหะมากนะครับ ทีนี้แล้วถ้าการไอแล้วจามเนี่ยครับมันเป็นการ ขับเกสรดอกไม้นะครับจากจมูกแล้วก็คอเนี่ยมันก็ทำได้อยู่ครับแต่ว่า ลองนึกดูดีๆนะครับว่า กลับกันครับเป็นพวกแบคทีเรียหรือไวรัสเนี่ยครับเวลาเราเป็นหวัดนะครับ มันกระจายไปทั่วคอแล้วก็ทั่วหลอดลมแล้วนะครับ ไอ้การไอและจามตามธรรมชาติเนี่ยจริงๆแล้วครับเวลาเป็นหวัด มันไม่ได้ช่วยเราเลยนะครับเพราะว่า มันขับเชื้อโรคออกมาได้ไม่หมดนะครับคือมันแพร่ไปเต็มคอแล้วนะครับเราไอออกมาเนี่ยมันก็ออกมาแค่ส่วนเดียว ในคอของเราอ่ะมันก็ยังเต็มไปด้วยพวกเชื้อโรคอยู่ดีนะครับ จริงๆแล้วครับมันเป็นการช่วยเชื้อโรคให้กระจายตัวออกไปต่างหากนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของปรสิตที่เราพูดถึงว่า แสดงว่าจริงๆการไอจามเนี่ยมันเป็นการที่ เราเนี่ยแพร่เชื้อออกไปนะครับดังนั้นการทานยาก็อาจจะดีกว่า นะครับ เรื่องสุดท้ายครับเป็นเรื่องของ วิวัฒนาการของเชื้อโรคครับของเจ้าปรสิตพวกนี้ครับ อันเนี้ยเล่าถึงในปีคศ 1991 ครับเกิดอหิวาตกโรคเนี่ย ระบาดขึ้นในทวีปอเมริกาใต้ครับก็คือที่ประเทศเปรูนะครับเอกวาดอร์นะครับ บราซิลแล้วก็ชิลีนะครับที่น่าแปลกก็คือไอ้เจ้าความรุนแรงของเชื้อโรคแล้วการดื้อยาเนี่ยมันกลับแตกต่างกันออกไปนะครับทั้งที่เชื้อโรคเนี่ยมันเริ่มระบาดมาจากที่เดียวกันนะครับ ในเอกวาดอร์เนี่ยครับมีความรุนแรงสูงมากแล้วก็อาการหนักมีโอกาสตายสูงนะครับถ้าใครติดนะครับ แล้วก็ดื้อยาด้วย ตรงกันข้ามเลยครับกับ เจ้าอหิวาตกโรคในชิลีนะครับ ผู้ป่วยเนี่ยป่วยไม่รุนแรงนะครับแล้วก็โอกาสตายน้อย แล้วเชื้อเนี่ยก็ไม่ค่อยดื้อยานะครับ คำถามก็คือทำไมเชื้อที่มาจากแหล่งกำเนิดต้นกำเนิดเดียวกันเนี่ยพอมันข้ามประเทศไปแล้วอ่ะอยู่ดีมันกลับกลายเป็นแตกต่าง กันมากเลยนะครับ ก็ต้อง ขอเล่าก่อนนะครับว่า เจ้าแบคทีเรียเนี่ยครับ วิธีการของมันในการขยายพันธุ์เนี่ยคือมันจะมีการแบ่งตัวอย่างรวดเร็วนะครับจาก1ตัวเป็น2ตัวจาก2เป็น4จาก4เป็น8แล้วมันเนี่ย ใช้เวลาแค่20นาทีเท่านั้นเองในการแบ่งตัวแต่ละครั้งนะครับแต่ปริมาณเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณนะครับทีนี้ เราลองจินตนาการดูครับว่าเราเนี่ยเป็นปรสิตนะครับเราเป็นเชื้อโรค นะครับ เราเนี่ยสามารถที่จะเลือกไลฟ์สไตล์นะครับได้อยู่2แบบนะครับเลือกใช้ชีวิตได้2แบบครับ แบบแรกก็คือแบบ กินไม่ยั้งเลยนะครับกินอาหารไม่ยั้งเลยมีลูกให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ ปล่อยพิษออกมาจากร่างกายนี้เยอะๆนะครับ เจ้าบ้านที่เราไปอยู่เนี่ยก็จะมองว่าเฮ้ยเราเนี่ยมันเป็นแบบพวกเชื้อโรคที่ดุร้ายนะครับ กับแบบที่2กินแต่พอดีพอดีนะครับมีลูกพอประมาณ สร้างพิษก็แค่น้อยๆนะครับเจ้าบ้านก็จะมองว่าเราเนี่ยเป็นเชื้อโรคที่ไม่ดุร้ายนะครับ ทีนี้ ทำยังไงครับที่เราเนี่ยที่เป็นเชื้อโรคเนี่ยเราจะสามารถสืบทอดลูกหลานออกไปได้มากที่สุดนะครับ ทีนี้ข้ามกลับมาที่ประเทศชิลีครับ ระบบสาธารณสุขของประเทศชิลีเนี่ยกับเอกวาดอร์นะครับ ต้องบอกว่าต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ที่ชิลีก่อนนะครับที่ชิลีเนี่ยแหล่งน้ำเป็นแหล่งน้ำสะอาดนะครับการกระจายของเชื้อโรคเนี่ยจึงยากมากนะครับ มันเนี่ยครับก็เลยต้องพึ่งพาเจ้าบ้านครับ ให้เจ้าบ้านเนี่ยออกไปนอกบ้านนะครับแล้วก็ไปกระจายเชื้อโรคต่อนะครับ ความแรงของเชื้อเนี่ยจึงลดลงเรื่อยๆนะครับ ตรงกันข้ามกันกับในเอกวาดอร์ครับที่ระบบสาธารณสุขเนี่ยแย่มากๆนะครับ เชื้ออหิวาเนี่ยก็เลยสามารถ แพร่ได้ตามแหล่งน้ำนะครับไม่ต้องพึ่งพาคนนะครับไม่ต้องให้คนเดินออกไปนะครับคือคนนอนป่วยอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับ มันเนี่ยก็เลยดุร้ายมากนะครับมีลูกให้มากกินอาหารเยอะๆจะได้แพร่เชื้อได้เยอะๆนะครับมันก็เลยยิ่งรุนแรงรุนแรงขึ้นนะครับตัวเชื้อโรคเนี่ยครับ ทีนี้ ปัญหาต่อมาอีกครับก็คือเอกวาดอร์เนี่ยพอเชื้อโรคมันดุร้ายใช่ไหมครับหมอเนี่ย ก็เลยต้องให้ยาปฏิชีวนะ ซึ่งมันเป็นการให้ยาเกินความเป็นจริงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้าเชื้อตัวนี้มันไม่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะรักษาก็ได้นะครับ ก็ ผลสรุปของเรื่องนี้ครับก็คือ การที่ไปตัดแหล่งพันธมิตรของมันนะครับแหล่งที่ใช้ในการแพร่เชื้อโรคเนี่ย มันทำให้เชื้อเนี่ยเบาลง สิ่งนี้ครับมันอาจจะเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจในการ ต่อสู้กับเชื้อโรคก็ได้นะครับ โอเคครับอันนี้เป็นเนื้อหาบางส่วนเท่านั้นเองนะครับที่ยกมานะครับ ยังมีอีกหลายข้อเลยครับที่น่าสนใจอย่างเช่น ทำไมนะครับคนเราถึงแพ้ท้องนะครับก็เพราะว่า มันเป็นนกลไกที่ป้องกันนะครับเรื่องของการกินอาหารใหม่ๆหรืออาหารแปลกๆนะครับ ทำไมคนเมืองร้อนเนี่ยถึงชอบกินเผ็ดนะครับนั่นก็เพราะว่า ในเขตร้อนเนี่ยอาหารมันเน่าง่ายนะครับไอ้เจ้าสารความเผ็ดเนี่ยมันช่วยยับยั้งเชื้อโรคได้ในระดับหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเนื้อหาอื่นๆที่น่าสนใจนะครับแต่จะไม่ขอลงรายละเอียดนะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าเนื้อหาเนี่ยแบบ โอ้โหน่าทึ่งมากเลยนะครับไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนนะครับ เช่นเคยครับเล่มนี้เนี่ยเนื้อหาค่อนข้างยากนะครับ ก็เรียกได้ว่าเหมือนกับไปเรียนชีววิทยาใหม่เลยเรียนชีวะยังไม่รู้ขนาดนี้เลยนะครับ ขนาดแบบตอนที่แบบตั้งใจเรียนเนี่ยว่ายากแล้วนะครับก็แต่ว่าคุณหมอเล่าได้ดีจริงๆนะครับใครสนใจแนวนี้เนี่ยครับเล่มนี้ห้ามพลาดเลยนะครับโอ้โหแบบ เล่าได้ดีมากๆแล้วก็รับประกันเลยครับว่า ได้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของธรรมชาติเนี่ยมากขึ้นอีกเยอะเลยนะครับโอเค สุดท้ายก่อนจะจบ EP นี้ครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการอ่านหนังสือที่ชอบครับแล้วเรามาพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ